สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ ญาติญาติท่านท่านที่ดู คุณยายตุ้มเกษตรกรมือใหม่นะคะ ใหม่จิ๊กจิ๊กเลยนะ ถ้าเห็นคุณยายแล้วช่วยกดไลค์ แล้วก็ กดแชร์กด Subscribe สับหัวจิงไคให้ยายหลายๆด้วยนะคะเด้อ ยี่ตุนยายช่วยให้กำลังใจคุณยายด้วยนะ คนแก่หัดทำ หัดทำทุกอย่างเลยแม้แต่ปลูกต้นไม้ ต้องศึกษาแล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไร เพราะเราห่างเหิน <laughs> ไม่ใช่ห่างเหิน <laughs> ไม่ได้เคยทำนะ เราคือเราชอบนะชีวิตไม่เหมือนกันบางทีสิ่ง มันก็มาได้ในบั้นปลายก็ถือว่าบุญผลา วันนี้วันพระนะคะขึ้น15 ค่ำ เดือนหนึ่ง วันพฤหัสนะวันที่8เป็นวันดีนะคะวันนี้วันดี วันดี ทุกคนก็จะพบพระขอให้ทุกคนพบผ่านแต่สิ่งดีๆนะคะ วันนี้ดีมาก ทุกอย่างก็จะดีไปเรื่อยๆอย่างคุณยายเนี่ย เคยลำบากมาแล้วก็จะดีดี <laughs> ดีดีจนถึงหมดลมหายใจเลยนะคะ พอดีคุณยายมาเก็บดอกไม้นะเก็บดอกไม้ขึ้นหิ้งเนาะยายก็เปิดบ้านแมวเต็มละ <laughs> ยายก็เก็บดอกไม้เก็บอะไรแล้วพอดีมีเวลายายก็มาถอนหญ้า ถอนหญ้าตรงนี้ค่ะ หญ้ามันเยอะใช่ไหมถอนหญ้ากวาดบ้านกวาดหน้าบ้านนะ เพราะว่ากลางคืนน่ะ มันแบบอากาศหนาวอากาศมันเบาเนาะมันก็ขี้ฝุ่นจะเยอะแล้วยายก็มาถอนหญ้าแถวนี้นะ2 วันนี้ยายจะอยู่ ถ้ายาย <laughs> ออกข้างนอกนานๆแล้วยายจะ ต้องบ่ม <laughs> บ่มตัวเองให้มีแรงก่อนนะดูข้อมือยายนะ ทำจะเสร็จแล้วค่ะยายคิดได้โอ้ยอัด <laughs> ถ่ายวีดีโอสักหน่อยเนาะ <coughs> ขอบคุณมากนะคะที่ดูยาย เนี่ย ยายจริงๆนะยายต้องรดน้ำต้นไม้ก่อนใช่ไหมคะแต่ยายตื่นขึ้นมายายเข้าหิ้งพระก่อน เข้าหิ้งพระแล้วก็ไปลาไปเอาแก้วน้ำ น้ำ อะไรนะคะน้ำชาแก้วน้ำพวกขันห้าขันแปดพวก อะไรนะไอ้ พวกแจกันอะไรนะที่เราบูชาเราก็เอาออกมาช่วงที่คุณยายถอนหญ้านี่ไม่ใช่รออะไรนะคะดอกไม้ยายพร้อมอะไรพร้อมอะไร เราควรทำบายสีให้พ่อปู่ฤาษีปีกดำเนาะ เพราะคุณยายทุกวันพระใหญ่คุณยายต้อง <coughs> ถวายบายสีนะถวายขันบายสี รอให้อาข้างบ้านเขามาเอาเขาทำให้ก่อน แล้วก็เขาเรียกอะไรอีก <laughs> ถวายพระพุทธพระธรรม มันจะมีเขาเรียกเหมือนฉัตร <laughs> โอ้ยเอิญมาเป็นคุณยาย คุณยายก็จะรอตัวนี้นะเขาขึ้นหิ้งใช่ไหมคะเอาก็จะทำทีเดียว เป้าหมายคุณยายนะวันนี้ ไหว้พระเสร็จ อันนี้คือที่ยายถอนหญ้าเนี่ยคือ ทำรอบายสี <laughs> ทำรอบายสี แต่ก็ได้เยอะแล้วค่ะถอนหญ้านะ เนี่ยยายให้ดูนะวิธีถอนหญ้าคุณยายนะ <laughs> ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณยายตุ้มไปด้วยค่ะ ก็เป้าหมายยายก็คือจะไปสวนใหญ่นะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปน้องสาวห้ามไว้นะเพราะว่าไปเยอะแล้ว คุณยายก็คิดถึงมากเลยสวนป่าน้ำพานนะคิดถึงอะไรคิดถึงน้อยหนาว่า ช่างรถให้ไหมเนาะ น้อยหนา ยายเพิ่งไปลง4 ต้นเองอ่ะแต่ว่ายายทุกอย่างยายก็ไม่อยากไปก็ คือสมควรอยู่ก็ให้อยู่ใช่ไหมคะแต่ก็วันนั้น ขนาดดินแห้งๆเขาก็สดชื่นอยู่นะคะ แต่พูดถึงว่า เขาก็ไม่ให้คิดหรอกนะแต่ว่า คนแก่เนาะ คนแก่นี่อะไรอะ เซนซิทีฟเขาเรียก <laughs> นิดๆหน่อยๆนะใช่ไหมคะทุกกายทุกใจอ่ะ มันก็ไม่ดี อย่าให้มีเด็ดขาดนะคะ แต่มันธรรมชาติของมนุษย์นะ ธรรมชาติของมนุษย์มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ <laughs> ยังมีลมหายใจก็ต้องมีกรรมของตัวเองแล้วก็มีบุญของตัวเองแล้วก็มีโชคเป็นของตัวเอง มีความสุขเป็นของตัวเองอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาอะไรใช่ไหม เราเลือกเอาสุขเราก็จะได้สุขนะ ทุกข์ก็ปนนิดหน่อยเพราะว่าเรายังเป็น มนุษย์อยู่ใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ฟังคุณยายคุยคุณยายบ่นเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคุณยายจะ ให้ดูที่ยายถอนเนาะ <laughs> นี่ค่ะต้นไม้คุณยายสวยนะคะ <laughs> ต้นไม้คุณยายต้นสวย ทุกอย่างเราก็ ทำสวน เนี่ย อันนี้ค่ะเครื่องมือคุณยายนะ แต่ว่าสู้มือไม่ได้นะ นี่ค่ะ นะ ยายก็จะ แต่คุณยายใจร้อนใช่ไหมคะคุณยายใจร้อนคุณยายจะไม่ใช้เครื่องมือ <laughs> บางทีถ้าไม่ไหวคุณยายก็จะเอานี้ตัดนะคะตัด เมื่อก่อนนี้คุณยายจะไม่สบาย มากๆเลย คุณยายจะถอนหญ้าไม่ได้เลยนะ แต่บุญนำพานะช่วงนี้คุณยายก็แข็งแรงสามารถถอนหญ้าได้เมื่อก่อนหญ้าแถวนี้จะรกมากเลยยายก็ต้องแค่นั่งมองนะ ไม่มีแรงแล้วก็ แต่ ยายไม่ได้โฆษณาให้เขานะ ยายกินเอนชัวนะ3 มื้อเลยนะคะเพราะว่าคุณยายนะ <coughs> คุณยายนี่ แต่กาแฟคุณยายก็ทานบ้างนะแต่ว่า กาแฟแต่คุณยายไม่ใส่น้ำตาลเนาะใส่เอนชัว2 ช้อนใหญ่นะกาแฟตอนเช้านะคะ พอตอนเที่ยงนะกินข้าวเสร็จคุณยายก็ต้องกินเอนชัวอีกนะ เพราะว่า <coughs> มันก็จะมีแรงขึ้นนะค่าของเลือดยายก็สูงก็ดีขึ้นนะ ดูคุณยายนั่งข้ามกำแพงเลย นะ เมื่อก่อนนี้ค่าของเลือดของยายต่ำสุดนะ20นะเพราะยายเป็นทาลัสซีเมียนะ เขาจะให้เลือดนะคุณหมอเขาจะให้เลือดเขาก็จะเช็คทุก3 เดือนเช็คว่าเป็นจริงไหมทาลัสซีเมียเช็ค10 ครั้งนะที่พอครั้งที่11นะ คุณหมอเขาก็บอกว่าคุณจะเช็คทำไม ในเมื่อคุณเป็นคุณก็ยอมรับนะครับว่าคุณเป็นโรคทาลัสซีเมียไม่ใช่พาหะ เขาก็ว่ายายก็บอกว่าคุณหมอขาคุณยายไม่ได้ เมื่อก่อนยังเป็นคุณป้าเนาะ ป้าไม่อยากจะป้าไม่เคยสั่งหมอเช็คนะคะคุณหมอเช็คเอง ป้ายอมรับอยู่แล้วถ้าคุณหมอบอกไงป้าก็ยอมรับ แต่นั้นมาเขาก็ให้ <laughs> สิทธิ์เป็น <laughs> โรคทาลัสซีเมียแบบเต็มรูปแบบ เขาก็บอก ช่วงที่เลือดมันเหลือ20 21นะ เขาก็บอกว่ายายก็ไม่เข้าใจนะเขาบอกมี20 21นะ <coughs> เขาก็บอก ให้คุณยายอ่ะ เพิ่มเลือดไหมจะให้เลือดเอาไหม ยายขี้เดียดนะ ยายบอกว่ายายขี้เดียดเลือด ยายเลยบอกว่าไม่เอาหรอก คุณหมอขอไปดูแลตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็น เราจะได้ปฏิบัติได้ว่า เราจะได้รู้ว่า <coughs> เราเป็นโรคนี้แล้วนะ เราต้องปฏิบัติตัวยังไงอะไรเนี่ย เลยขอคุณหมอให้ เขาก็จัดยา เขาก็มีแค่ยาบำรุงเลือดนะ ยาบำรุงเลือด ยาความดัน เพราะยายเป็นอยู่แล้วความดัน ยาความดัน ยาโรคกระเพาะ ยานอนหลับ ยาคลายเครียดอ่ะ อย่างอ่อนนะเนาะ แต่ยายก็กินมาตั้งแต่ปี47นะ เพิ่งมาตรวจรู้ว่าเป็นทาลัสซีเมียปี53 54 54นะ ปี54แต่เมื่อก่อนก็เหนื่อย เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร เมื่อก่อนเราก็ไม่รู้สาเหตุว่าเราเป็นเพราะอะไร ว่าทำไมเหนื่อยจังใจจะขาดอะไร คนเขาหาว่าเราขี้เกียจนะ อะไรก็เหนื่อย อะไรก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราใกล้จะตายแล้วนะ เพราะว่ามันเลือดมันเหลือ20นะ แต่ทุกคนเขาก็เห็นเราดีๆก็หาว่าเราขี้เกียจ <coughs> พอรู้ว่าเป็นทาลัสซีเมียอย่างเงี้ย ครอบครัวหรืออะไรเขาก็ช่วยเชื่อว่าเขาทุกคนก็เข้าใจว่าเราเป็นโรคอะไร ก็บำรุงมาบำรุงมานะมันก็ขึ้นมา24ขึ้นมา25 27 27อยู่2 ปีนะมันก็ถือว่าคุณหมอนี่โอ้ยกย่องมากเลยว่า คุณยายนี่ปฏิบัติตัวดีจังเลยนะ เลือดคุณยายขึ้นมา27แล้ว ขึ้นมา27ตลอดเลยทีนี้พอมาเจอคุณตาป่วย5 ปีหลังนี้เนาะคุณตาติดเตียง เลือดแบบความดันมันก็เกือบ200 180ก็เกือบย่ายตาย แบบ คือเรามันเหนื่อยคนเป็นทาลัสซีเมียด้วย แล้วก็ความดันด้วยอะไรด้วยมาดูแลคนป่วยติดเตียงนะเครียดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบยายนี่แทบหน้าไม่ใช่คนเลยนะผอมแล้วก็ เหนื่อยแต่ยายก็ไม่ได้โทษตานะเพราะยายเต็มใจอยู่ แต่ทีนี้ไอ้ เต็มใจดูแลตานะ เต็มใจอยู่นะ แล้วทีนี้ไอ้ พอแล้วยายก็ไม่ได้ทางเทพหรือทางเพราะว่า ยายมาต้นปีของปี64นะ มันติด โควิดมาเขาก็ส่งยามายายก็ไม่ตรวจเลือดเลยนะ จากเมื่อก่อนยายรักษาอยู่ที่นพรัตน์ โรงพยาบาลนพรัตน์ที่กรุงเทพ ยายก็ไม่ได้เขาก็ส่งยามาปี ช่วงโควิด พอโควิดเสร็จเขาก็ไม่ส่งเขาให้กลับไป ปี 64หรือ63โอ้คุณยายจำไม่ได้เขาจะให้ไปเช็คเองแล้วก็ไป ตรวจเองที่กรุงเทพยายก็ติดตาอยู่เนาะ ดูแลตาอยู่ ยายก็เลยไม่ได้ตรวจเลือดเลย3 ปี ไม่ได้ตรวจเลือดเลย แล้วทีนี้ พอ <coughs> ตาเสียเนาะ ลูกชายก็ซื้อเอนชัวให้พ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยยายก็กินด้วยมันก็ดีเนาะเอนชัว พอช่วงหลังๆพอตาเสียยาย ก็กินเอนชัวมาตลอดเนาะ ซื้อมาเป็นแพ็คกินพอไปตรวจเลือด ที่อำเภอสร้างคอมนะยายไปตรวจเลือดยายก็บอกทางสร้างคอมนะว่า คุณยายเป็นโรคยายก็เอายาให้เขาดูว่าคุณยายเป็นโรคทาลัสซีเมียนะเป็น ความดันนะคะ เป็นกระเพาะนะคะมียาคลายเครียดยาตัวอย่างให้เขา เขาก็ยายไปตรวจเลือด ยายก็ขอบคุณเขามากเลยที่ยายได้ตรวจเลือดคุณยายห่างตรวจเลือดมา3 ปี พอตรวจมา ยายไม่รู้ว่ามันตรงไหม ยายได้ คือยายทานบำรุงตัวเองมาช่วงที่ตา อันนี้ตาเสียนะคะไปตรวจเลือด หาโรงพยาบาลเพราะว่าไปอำเภอเพนเขาก็ไม่ทำให้ไปที่ไหนเพราะว่าเราสิทธิ์คุณตาก็หมดไปแล้วเพราะว่าตาก็รับราชการทหาร คุณยายทำงานบริษัท คุณยายก็ต้องเป็น บัตร30 บาท เขาจะให้ที่มาที่ตำบลเนาะแต่ตำบลแล้วคุณยายก็เลยว่า มันไม่มีที่ตรวจเลือดนะยายก็ขอเข้าอำเภอสร้างคอม คือบ้านลุงอ่ะเขาอยู่ในตัวอำเภอสร้างคอมอยู่แล้ว คือพ่อแม่พี่น้องอะไรเขาก็อยู่อยู่แล้ว เล่าสู่กันฟังนะคะ ชีวิตยายนะเล่า ฟังยายหน่อย <laughs> ให้ยายระบายนะ <laughs> แล้วทีนี้ พอเขาทางสังคมตอนแรกเขาก็จะไม่รับนะ แล้วก็มีคุณหมออีกคนหนึ่งที่ด้านหลังหัวหน้าเขาก็มาดูบัตรแล้วเขาก็รู้ว่าเราคนสร้างคอมนะเขาบอกว่า ขอให้เข้าไปได้ตรวจเลือดเถอะอะไร ยายก็ได้ไปเป็นคนไข้ของสร้างคอมนะ โอ้ยายนี่ ขอบคุณเขามากเลยยายนี่กลุ้มใจเรื่องโรงพยาบาลเพราะว่าหาโรงพยาบาลแบบเขาไม่ค่อย service ไม่ค่อยอะไรอะ บริการเท่าไหร่เนาะ คือเราไม่ใช่คนพื้นที่เนาะ แล้วทีนี้ พอ <coughs> เขาตรวจเลือดยายนะเขายังไม่ตรวจเขาก็รับเป็นคนไข้ก่อนเขาบอกว่าอีก20 วันมาตรวจเลือดใช่ไหมยายนี่เหมือนฟ้าบันดาลเหมือนขอบ สวรรค์ โปรดเลยไอ้ดีใจที่ตรวจเลือด พอ20 วันคุณยายก็ไปตรวจ ยายก็ถามเขาว่าผลเลือดยายเท่าไหร่คะ เขาคุณหมอเขาก็งงว่าทำไมต้องถามผลเลือดหรือเปล่า ยายก็บอกว่าคุณยายเนี่ยเป็นทาลัสซีเมียคุณยายอยากรู้ค่าของเลือดของคุณยาย เขาก็มองหน้า เขาแบบไม่ให้ความสำคัญว่า ทำไมต้องถามเรื่องเลือดเรื่องอะไรเงี้ย คือไปที่ไหนยายจะถามตลอดว่าคุณยายค่าของเลือดคุณยายเท่าไหร่อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า นี่ไง29ไงอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้คุณยายขอบคุณมากนะคะคุณหมอตั้งแต่ เป็น10 กว่าปีมานี่คุณยายยังไม่ได้เลือด29เลยนะโอ้ยขอบคุณค่ะหมอเขาก็งงว่ายายเป็นอะไรทำไมขอบคุณดีใจมากมายขนาดนี้ยายตื่นเต้นมากเลยออกมาโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสมาบอกน้องว่าฉันรอดตายแล้วฉัน29ไอ้ เลือดฉันขึ้น29ฉันเป็นคนปกติใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะ30คงไม่ได้แล้วค่ะ30แต่ว่า เราก็พยายามนะเพราะว่าเราก็อายุมากเพราะว่าโรคนี้มันต้องดูแลตัวเองเรื่อยๆนะเหนื่อยก็พักอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง ดูแลตัวเองนะโรคทาลัสซีเมียเนี่ยต้องแบบสนใจตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยอาหารการกินถ้ามันไม่ครบหมู่นะ คือยายเป็นคนกินน้อยอยู่แล้วใช่ไหมอาหารมันยายไม่ค่อยกินอ่ะ ก็เลยต้องเปลืองพอสมควรนะคะเพราะว่า6 ซองเนี่ยต่อเดือน6 ซองต่อเดือนคน ก็บอกลูกนะว่า ก็ต้องกินก่อนเนาะให้เอาชีวิตเราก่อนใช่ไหม มันไม่เยอะหรอก <laughs> มันไม่เยอะหรอกสำหรับลูก <laughs> ลูกก็ต้องอดทนก่อนนะเพราะว่าคุณยายก็ไม่มีเงินเดือนนะคุณยายมีเงินเดือน600เองนะคะตอนเนี้ย <laughs> ชีวิตต้องฝากไว้กับคุณหมอแล้วก็ลูก <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ดูยาย <laughs> คุณยายก็มีแต่พูดมีแต่คุยนะคุณยายก็จะถอนหญ้าได้นิดเดียว จุดประสงค์ยายก็คือทำรอเอาไว้สีนะเพื่อจะไหว้พระนะ ต้นไม้ใหญ่ มันก็ไม่เยอะมากหรอกแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโอ้เต็มเลยนะคะตามทางเนี่ยเต็มเนี่ย เสร็จเกือบหมดแล้ว <laughs> เนี่ย คุณยายทำ เมื่อก่อนย่างก็จะเยอะนะอันนี้มันถี่เกินไปนะ ดอกมันสีม่วงสวยมากเลย มันถี่เกินไปมันมามันเป็นไรอะ ไปตามรากของมันนะ ถ้าเรามีเวลานะเอาเขาแบบ ไปปลูกห่างๆกันนิดนึงนะ อันนี้มันจิ้มกันอยู่ใช่ไหมฮะ ถ้าปลูกห่างๆกันหน่อยนะโอ้ดอกเขานี่โอ้อย่างสวยค่ะ สวยมากเลย ยายก็จะดึงตัวนี้ออกนะตรง <laughs> พวกกล้วยสีเนี่ยดึงออกจากต้นสวยนี่นะ เพราะว่าทุกคน คือเขาให้เขาโตอ่ะนะ ถี่มากเลย ยายก็จะหญ้าออกให้เขา ข้าวบานแล้วก็จะสวย นี่ยายลงดินนะ เล็บขุดนี่ยายลงดิน อยู่ในกระถางคือเขาสงสารเขาอ่ะมันหมดเวลาแล้วนะ มันจะอยู่กระถางนะโตก็ต้องโต ยายจำได้สมัยก่อนไปอยู่กับญาตินะ เขาเอายอดมันมาชุบแป้งทอดนะกินกับน้ำพริกนะ ตอนพ.ศ. 19 นะพ.ศ. 19 18เนี่ย ยายไปอยู่กรุงเทพนะ เขาก็เอายอดมันข้างบ้าน ไปชุบแป้งทอดกินกับ น้ำพริกกะปินะเนี่ย แต่ยายไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่นะ ถอนหญ้าวันนี้ได้หญ้าช่วงที่รอ บายสีนะไม่รู้เขาจำได้ไหมเพราะสิ่งที่แล้วเขาลืมยายต้องเอาบายสียายรอสักพัก เขาไม่มาแล้วใช่ไหมพอเขาเฉยๆยายก็ขึ้นดอกไม้อย่างอื่นเลย พอเขาบอกจะเอาอยู่ไหมยายต้องขึ้นตามตอนบ่ายเลยบายสี เขาลืม <laughs> เขาลืมยาย <laughs> ขอบคุณมากค่ะที่ฟังยายนะยาย มีอะไรก็คุยเราไม่รู้จะคุยกับใครใช่ไหมคะ ไม่รู้จะคุยกับใครอยู่บรรยากาศ หน้าบ้านยายนะฝั่งตรงข้ามเขาก็จะเป็น สวนนะ สวนแล้วก็ เขาทำเกษตร สวนแล้วก็นาเขาก็งามนะ มะพร้าว ทางนู้นก็จะเป็นสวนยางนะคะ ทำเพราะรักคงจะทำเพราะรักเหมือนกัน มันแดดคุณยายก็ <laughs> ไม่ได้ใส่หมวกค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ดูยายขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะ คิดอะไรได้ดังใจปรารถนา สมหวังทุกอย่างครอบครัวมีความสุขเฮงๆรวยๆนะคะ ชีวิตมีแต่ได้นะ พบแต่สิ่งดีๆนะ คุณยายก็พาดูนะยายมักยายออนซอนเขาสวยอ่ะทรงสวยด้วยนะคะเหมือนฉัตรเลย นะคะทรงสวย แต่ที่เขาอยากแคบนะเพราะโกศลนั้น <laughs> มาเบียดแล้วต้อง ทำตามนี้แหละ เพราะว่า <laughs> คงขีดเส้นมาแล้ว <laughs> อยู่แบบนี้ใช่ไหม <laughs> คุณยายตุ้ม ขอบคุณค่ะให้รวยให้รวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณยายก็เปิดบ้านรอ <laughs> เปิดห้องพระรอแล้วแต่ยังไม่มาเลย <laughs> คนที่ทำ <laughs> คุณค่าให้รวยรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะหวัดดีหลายครั้งแล้วแต่ไม่ยอมลงเลยคุณยายตุ้มไม่ยอมลงไม่ยอมลง เฮงๆรวยๆกัน ก็จะออก ก็จะบานนะ เฮงๆรวยๆนี่ก็สวนสวยนะ สวยจั๊วเลย เงินไหลนองทองไหลมานะคะตรงบ้านยาย อันนี้ก็อีกชนิดหนึ่ง มันมีอยู่ที่นี่มี 3-4 ชนิดนะคะแต่ยายคงจะลงแล้วล่ะเดี๋ยวรำคาญยายนะ ขอบคุณค่ะให้รวยให้รวยนะคะขอบคุณค่ะ